สวัสดีครับช่องสวัสดีไก่แจ้ครับผมมื้อนี้ก็ มากินข้าวเที่ยงครับ พักเที่ยง อยู่ร้านลาบครับผม นี่ก็สั่งไปแล้วสองอย่างลาบเสือครับลาบเสือสองจานกับต้มแต่ว่าต้มบ่มี ก็เลยสิได้ ได้เป็นออมแทนนี่แหละประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าอายแล้วอยู่บ่ได้มา อาจจะข้าวพี่น้อง นะครับ
ร้านลาบ พี่ออส
ครับพี่น้อง
ตรงข้ามหน้าวัด
มื้อนี้ผมสั่ง ลาบเสือ
ก้อยเสือสอง
ก้อยเสือสอง
อ้อม อ้อมสอง พ่อทำให้
ครับร้านอยู่หม้องไหนพ่อ
นะ
ร้านอยู่ชื่อใดนี่
ร้านอยู่ตรงข้ามหน้าวัดบ้านดงบ้านนา
อืมเปิดเปิดซุมื้อบ่ครับ
เปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสามทุ่ม
อืมเปิดฮอดสามทุ่มพี่น้องผู้ใดอยากมาเลยนะครับ
สามทุ่ม เปิดตั้งเจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม อันนี้ก้อยเสียนะครับ
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
ก้อยเสียใส่บีแพ้ ก้อยโบราณ
นะครับ ได้อยากมาเลยนะครับเด้อร้านนี้ครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหน้าร้านครับ ครับผมข้างร้านก็จะมี ร้านกาแฟครับ ได้สนใจนะครับมากินได้ครับร้านนี้ หน้า หน้าวัด หน้าวัดครับผม มาแล้วครับสมาชิกหนึ่งคน มาใส่ดิ
ไปครับเมกะ
นี่ก็เออ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องผักมาก่อนเลยนะครับ อันนี้กระเทียม อันนี้เฮ้ยอย่างเงี้ย
อันนี้ <coughs> ค่าดอกค่า
ข่าบ่ เออดอกข่าโอ้นี่พี่นี่นี่นี่พี่น้องเบิ่ง บักพริกนี่ กัดสดๆเลยนี่ ใบมะกอก อืม หิวน้ำบ่ครับพ่อเนี่ย
หิวน้ำตั่ว บ่ได้กินน้ำเนาะ
ไก่ต้องน้ำใสๆค่อยว่า โอ้ยมาแล้วโอ้ยพี่น้องเบิ่ง โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้อง เอาผักเอาผักมา
ส่งไก่แจ้มาเอง
เอาไก่แจ้มาเองเลยพี่น้องมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อผู้ใดมักนี่ กดนะ
ก็รูปหัวใจได้บ่
กดรูปหัวใจก็ได้ครับผม อืม เอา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  ไปทางพี่พี่น้อง ผัก เออพาไปเบิ่งอ่อมพี่น้องพอเราเฮ็ดอ่อมครับ
ครับพร้อมครับ
อืมผักแม่โอ้หอมหอมพี่น้องมาเด้อบัดนี้
พร้อมสะดวก
หอมคักน้ำลายแตกเลย
ไปประกวดที่โรบินสันเนี่ยที่สอง
โอ้ยพูดแล้ว
รู้ว่า อดีตอดีตผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้บ่มา
เอออดีตผู้ใหญ่บ้านในพุทธวัฒน์
เด้อผู้ใดสนใจนะครับ เด้อ
มามามา
อยู่หน้าวัดบ้านดงบางนาเด้อพี่น้อง
ร้านลาบผู้ใหญ่บ้านรอดไว้
เอาไหมกันนะพ่อ
ร้านลาบ
ร้านลาบ
ผู้ผู้ผู้ใหญ่บ้านออดอดีต
พยาบาลออด
อดีตผู้ใหญ่บ้าน
อดีตพยาบาลนะครับ เด้อมาได้ครับมาได้
จัดครับ
อืมมาแล้วครับมาแล้วโอ้ยพี่น้องมันมัน
กินแต่
จวดจัดจวดจัดโอ้ยพริกร้อยอองลองเลยเออมาจวดจวดมัน
เอาลงมาลงกะคักเมียกูเห็นมันด่ากูอีก
อ้าวนี่เอาพี่น้อง
เออนะลงกะคักไม่ต้องไทยอะไรดอกนาเนี่ย
พี่น้อง
สร้างอ้อมบ่
มีออมดิต้มบ่มีดิ
เดี๋ยวผม
แม่ต้มมะมี่บ่แม่ว่าจังซี่เดี๋ยวปั๊บเราขวดนึงเลี้ยงสิ น้ำเนาะ
อืมโอเค
กินไหมกินไหม
มันกินเขาบ่ได้ดิ
ข้าวเลยมันกินของว่าได้ดิ
นี่นี่อ่ะที่อาจารย์นี่มันเป็นจังซั่น
อืม สุดยอด
แก
สุดยอดพี่น้อง
อะไรแกข้าวดูหลายบัดข้าวหลายมันนี่กินเขาไม่ได้หรอก
เอายกไปนี่
อืมก็ตามรอบ
อืม อืม
ข้าวหน่อยข้าวหลายก็ว่ากันไปย่างอยู่เนาะ
เออให้น้องเนี่ย
เออมึงเต็มโบกเนาะ
บ่บ่อู้มันขึ้นมาลงฮ้อนปานนั้น
อืมหนึ่งออมหนึ่งออม
เสียหลายเถอะ
นี่หลายคนว่าว่าแมวแม่นเจ้าเด้
อืม
โอ้เสากินเหล้าดิ
เจ้ากินไงเจ้าก็ลิ้น
กินไปย้ำกินลาบสิล่ะกันบ่กินลาบก็บ่
ครับพี่น้องมาจวดแบบนี้
เขาถ้าตามประสบการณ์ชีวิตไอ้เห็นบ่คือเขาเขาเลือกอยู่ตัวตัวเป็นตัวเหลืองของเขาอยู่
เรียบร้อย
เขาก็บ่ไปตลาด
เบิร์ดแล้วครับพี่น้องครับ
เขาบอกไปซื้อ
คนไหนคนนี้
เมียงามบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
สาว
บักตั้มอีก
สวัสดีไก่แจ้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ
บักตั้มอีก
เดี๋ยว
น้อง
การทำ
ว่าแล้ว
น้องสองคนนี่แหละจักไผสิเป็นไผ
คลิปต่อไปนะครับเด้อ มื่อนี้ก็ช่างช่องกับปิดคลิปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าว่าแล้ว ปักตั้มนั่น
คือบ่
เป็นแต่